สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักทุกคนนะคะ วันนี้แคออกดอกหลายดอกอยู่นะคะ นี่ก็อีกดอกค่ะ อันนี้พี่เรียมเก็บไว้ว่าจะเอา ทำพันธุ์นะ แต่ตายอ่ะไม่รู้เป็นไร มันร่วง คงจะไม่มีโอกาสได้พันธุ์แคแล้วแหละ ร่วงตลอดเลย ใครรู้วิธีแก้ไขบอกด้วยนะคะ อันนี้พุ่มใหญ่ค่ะ พุ่มใหญ่ นี่ พี่ก็ ยังไม่เก็บกิน เพราะว่าพี่ต้องการพันธุ์ ต้องการฝักแค นะคะ ถ้ามีฝักแคแล้วพี่ก็จะได้มีเม็ดแจกจ่ายเพื่อนๆนะคะ ไม่หวงค่ะ แต่ถ้ามีต้นเยอะๆเราก็สามารถเก็บดอกขายได้ เพราะว่าเราก็มีเม็ดมีดอกเยอะแยะ แต่ตอนนี้เราทำอย่างนั้นไม่ได้ พี่ก็พยายามทนุถนอมให้แค ติดฝัก ก็พามาดูตื่นเต้นอยู่ค่ะ แต่ว่า เขาไม่ติดฝัก เดี๋ยวพี่จะต้องไปสืบดูว่าทำยังไงให้แคติดฝัก อันนี้ก็อีกต้นนะคะ พี่เรียมมีข้างนอก2ต้น ในโรงเรือน2ต้น นี่ค่ะ อันนี้กำลังตูมๆ อันนี้ก็ตูมอยู่ คลิปนี้ก็คงต้องขอจบแค่นี้นะคะ ไม่มีอะไรมาก วันนี้เราคุยกันเรื่องดอกแค ความตื่นเต้นมีอะไรต้องคุยให้ฟัง แต่ถ้าใครรู้ว่าทำยังไงให้ติดฝักนะคะ ช่วยบอกพี่เลียมด้วย พี่เลียมจะได้มีฝักแค แล้วก็แพร่พันธุ์ต่อไป ขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ